สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ หวยออกเมื่อวันที่ 16 สิงหานะครับ จาก เมื่อ 15 วันที่แล้วนะครับอันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับ ซึ่งผมดูไว้นะครับก็จะมีกลุ่ม 6 เนี่ยก็จะมี 6269 นะครับ 67 867 ข้างบนรางวัลที่ 1 095 867 เนี่ยก็มาออกกับเลขชุดนี้อีกแล้วนะฮะมันก็ยังคงทฤษฎีเดิมโหราศาสตร์ไทยยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะครับโซนข้างล่างเนี่ยออก 28 นะครับแต่ส่วนชุด 2 ผมทำนายไว้ว่า 29 และ 27 นะครับแต่บางท่านเนี่ยอาจจะมีวิธีเล่นเป็นของตัวเองคือ เช่นเพิ่ม 1 ลด 1 อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไปเพิ่มก็เป็น 28 ถ้าลดตรงนี้ก็เป็น 29 28 29 เห็นไหมครับ แล้วก็ในกลุ่มเลขซึ่งบอกให้วิ่งเดี่ยวเนี่ยไอตัววงเล็บเนี่ยคือตัวทางเลือกที่ 2 หรือนำ มาเป็นตัวแนวคิดถ้ามันมีอยู่ในกลุ่มพวกนี้ก็สามารถนำมาได้ก็คือ 2 ก็ออกใน ถ้าท่านชอบเล่นเดี่ยวๆนำมาวิ่งเล่นเดี่ยวเนี่ยนะครับตามช่องทางที่ท่านเสี่ยงโชคกันก็ จะออกมาที่เลขท้าย2ตัวล่าง28นะครับ ส่วน 6 ก็อยู่ในกลุ่มนี้ข้างบน 67 ตรงๆเลยนะครับก็ ในทฤษฎีที่บอกแล้วว่า เลขเนี่ย ถ้าออกมาตรงก็ตรงนะครับถ้าไม่ตรงก็นำไปกลับตามชอบเพราะว่า หลายคนหลายความคิดนะครับผมก็เลยตัด แบ่งมาให้อย่างเช่นชุด 1 อย่างนี้ชุด 4 อย่างนี้ มีอะไรบ้างชุด 8 ชุด 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีความชอบ หลากหลาย นะครับก็ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆเนี่ยก็ขอให้ดูตรง เลขกลุ่มเนี่ยนะครับ4 2 1 หรือวงเล็บ 6 หรือวงเล็บ 9 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้ดูเนี่ยให้ดูตามเซตอย่างเช่นถ้าเป็น 4 ก็ดูชุดกลุ่ม 4 ถ้า 2 คุณชอบ 2 คุณก็ไปดูเลือก 2 เอานะครับหรือ 6 นะครับมี 6 ก็มี 6 ชุดนี้ก็สามารถเลือกเล่นได้ซึ่งตัวเลขก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า ถอดออกมาเป็นชุด 1 ชุด 1 2 3 ตัวตัว 2 ตัวนะครับก็มันขึ้นอยู่กับดวงนะครับจะไปฟันธงว่าเลขนู้นเลขนี้มาแน่เลขนี้ดับมันก็คงไม่มันไม่ใช่ทฤษฎีโหราศาสตร์ไทยของผม นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูก นะครับสำหรับ 6 7 หรือท่านที่ชอบ สายวิ่ง นะ 2 อย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์นะครับ เพื่อให้ค่า CPM ในการ ดูเนี่ยหรือการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ทำกับผู้ดูเนี่ย มีค่า CPM การดูสูงขึ้นจำนวนรายได้ก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากผู้ดูจากผู้ทำ นะครับก็ ส่วนหนังสือท่านที่สั่งเข้ามาเรื่อยๆนี่ผมก็จะส่งให้นะฮะทาง EMS ไปแล้วเรื่อยๆนะครับก็ เป็นของปี67ก็ยัง มีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะครับก็ท่านใดสั่งมาเราก็จะส่งให้นะครับเพราะว่ามัน มีเวลาอีกประมาณอีก4เดือนนะครับ ก็ท่านใดชอบ ต้องการย้อนหลังก็มีให้นะครับของปี67ก็เหลือประมาณอีก4เดือน ใช่ไหมก็คืออีก120วันราคาก็ตามราคาวันเลย120วันก็120บาทหรือ125บาทก็ประมาณนี้นะครับส่งเป็นไฟล์ PDF ให้โอเคครับก็เดี๋ยวมาจะ มาพยากรณ์กันต่อของงวดวันที่1กันยาคือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่1กันยาเนี่ยนะครับตำแหน่งดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกษตรนะครับแล้วก็ดาวจันทร์นะครับอยู่ในเรือนกรกฎก็เป็นเกษตรเช่นกัน นะครับส่วนดาว พุธนะครับเป็นตนุเศรษฐวันเนี่ยนะครับก็เป็นราชาโชคแล้วก็มหาจักรก็1 2 4น่าสนใจ นะครับ แล้วก็ดาวรับผลอีกตัวหนึ่งนะครับดาวรับผลอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นที่น่าสนใจก็คือหมายเลข4หมายเลข7แล้วก็หมายเลข3นะครับ ชุด4 7 3หรือชุด3 4 7ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาลองมาดู ตามทฤษฎีดาวนะครับถ้าใครชอบดาวเกษตรก็คือหมายเลข1แล้วก็หมายเลข2นะครับก็เลือกเล่นตามดาวเกษตรได้ ใช่ไหมครับก็ลองมาดูกัน นะครับเด่นวันนะครับเด่นวันเด่นวันเด่นวันคือ48เด่นเวลาคือ51นะครับ1เป็นเกษตรด้วยนะครับ2ก็เป็นเกษตรก็แล้วแต่ถ้าใครชอบดาวเกษตรในชุดหมายเลข1ก็ผมจะตัดออกมาให้ก็คือเช่น หมายเลข14แล้วก็13นะครับ ส่วนตัวเลือกที่2เนี่ยในกลุ่มนี้ก็จะเป็น17แล้วก็19ผมให้19เป็นตัวเลขที่2ระดับที่1นะครับแล้วก็17ในชุด1จบแค่ตรงนี้ นะครับทีนี้มาดูในชุดของที่บอกว่าเป็นดาวรับผลนะครับก็คือชุดของหมายเลข4เนี่ย หมายเลข4เดี๋ยวผมจะให้ดอกจันไว้เลยนะคือชุด43หรือ34นะครับคือหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่2ก็คือตัวเลขหมายเลข49ก็เป็นตัวเลือกที่2นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือตัว47 4774นะครับก็คือชุด4ก็จะมี ประมาณนี้นะครับแต่ก็47ก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็น อยู่ในกลุ่มของ3 4 7ซึ่งเป็นดาวรับผลอิทธิพลจากดาวใหญ่ นะครับก็เลข47ก็น่าสนใจนะครับ3 4 7น่าสนใจ นะครับ3 4 4 3หรือ47เลือกมาเล่นได้ชุดนี้เล่นได้ทั้งหมดนะครับชุดนี้ก็แล้วแต่ท่านชอบเพราะว่าเป็นดาวเกษตรนะครับ ทีนี้มาดูในหมวดของหมายเลข หมายเลข9กันนะครับหมายเลข9ก็มี ผมก็ใช้เป็นตัวที่น่าสนใจก็คือ ตัว93นะครับ9339ถ้าเป็นดอกจันไม่ให้แล้วก็จะมีเป็น9779นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับในหมวด9นะครับ ในหมวดของหมายเลข7เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้หมายเลข7อีกตัวหนึ่งนะครับหมวดหมายเลข7หมวดหมายเลข7โอเคเดี๋ยวมาดูหมวดหมายเลข7กันนะครับหมายเลข7ก็คงจะมีเป็นเพียง73แล้วก็37เท่านั้นนะครับ73 37ก็ถือว่าเป็น มุมดาวที่ได้รับผลจากดาวอิทธิพลใหญ่ ก็ท่านชอบกลุ่มดาวรับผลนี่ก็มี3 4 7นะครับถ้าท่านชอบชุด3หรือชุด4ก็เล่นชุด3ไปชุด4ก็ชอบ4นะครับ ส่วนตรงนี้คือผมวางไว้ว่า1กับ2เนี่ยเป็นดาวเกษตรเป็นดาวเด่น นะครับคาดการไว้แล้วก็มี3 4แล้วก็เพิ่ม7เข้าไป นะครับก็โอเคก็ปรับตรงนี้สามารถนำเลข3 4 7ไปเล่นเดี่ยวก็ได้หรือมี1 2พ่วงไว้ก็ได้ นะครับ เอากลุ่มหมายเลข5อีกชุดหนึ่งอีกหนึ่งมุมดาวแล้วกัน ครับก็จะเป็น ทฤษฎีของ ตรงดาวซึ่งมันทำมุมซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับก็ ถ้าท่านชอบชุด5นะผมให้ดอกจันไม่เป็น5 2หรือ2 5ถือว่ามีความโดดเด่น นะครับแล้วก็จะเป็นชุดรองก็จะเป็นมีเป็น5 5 0นะครับ แล้วก็เป็น56นะครับ50แล้วก็56อันนี้ท่านก็ไปกลับเลขกันเอง นะครับ ส่วนในชุดของหมายเลข0เนี่ยนะครับก็จะเป็น ชุด ให้เป็น02เป็นเกษตรถูกไหมครับแล้วก็06แล้วก็ แค่นี้พอนะครับจะเป็น06หรือ08ก็ได้นะครับ ส่วนในมุมดาวของกลุ่มเกษตรตัวที่2นะครับ ก็คือเกษตรคือดาว2ดาวจันทร์เนี่ยก็คือเป็น ถ้าคุณชอบดาวจันทร์นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับดาวจันทร์ก็เป็น26นะครับ26 26แล้วก็28นะครับ ชุดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นชุดของ68แล้วก็86นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ12เป็นเกษตร นะครับ4เป็นมหาจักรราชาโชค นะครับแล้วก็เป็นดาวรับผลด้วยนะครับความน่าสนใจก็คืออาจจะเป็น4ด้วยนะครับ4ก็ มีความโดดเด่นน่าสนใจตัวหนึ่งนะครับเป็นดาวรับผลได้รับผลจากอิทธิพลดาวใหญ่นะครับ4ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นมหาจักรราชาโชค4นะครับชุด4ชุดนี้4 3เนี่ย นะครับ โอเคทีนี้จะมาดู หมดเห็นพร้อมๆกันนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ท่านสามารถนำชอบนะเช่น3 4 7ไปเล่นเดี่ยวก็ได้ ก็คือ7นะครับหรือ1 2 1 2นี่เป็นเกษตรถือว่าเป็นเลขที่น่าสนใจนะครับชอบชุด1ก็เล่น1ไปนะครับ ก็ในวันที่ อาทิตย์ที่1กันยา นะครับก็ มีเลข ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ให้เยอะไว้มากมายนะครับตัดไว้เท่านี้นะครับแต่ส่วนไหนเพิ่มเติมก็ เลข3ตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนี่ช่วยกันกดไลค์นะครับเพื่อเพิ่มค่า CPM ให้กับ โปรแกรม YouTuber นะครับค่า CPM มีผลต่อการกดไลค์แล้วก็การแสดงการช่วยกันคอมเมนต์คือการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ดูและแอดมินผู้ทำนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกด้วยนะครับ6 7แล้วก็ท่านที่ถูกเดี่ยวๆเช่นเลข2และเลข6นะครับก็ ในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับเป็นตัวเลือกนะครับ อีกทางหนึ่ง นะครับ ก็ท่านที่เข้าดูใหม่ๆก็ดูเลขที่ผมทำดอกจันไว้ให้แล้วกันนะครับกลุ่มดอกจันตรงนี้ก็4เพิ่มไว้ให้ดอกจันอีกดอกแล้วกันนะถือว่าเป็นมหาจักรราชาโชคแล้วเป็นดาวรับผลด้วย นะครับท่านอาจจะนำ4ไปชอบชุด4ก็นำมาจับคู่กับตรงนี้ก็ได้4 1 4 2อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เช่นกัน นะครับ โอเคครับก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามและ สั่งหนังสือ24งวดปี68นะครับโชคดีขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งมาแล้วก็ยังคง เปิด รับเหมือนเดิมนะครับก็ตาม ID นี้เลยนะครับ Line ID ประมาณนี้นะครับ ดูที่นี่เลยนะครับ Line ID 8782465 นะครับเพื่อสั่งซื้อหนังสือของปี68โอเคขอให้ทุกท่าน โชคดี นะครับสวัสดีครับ